เฮ้ยโยสวัสดีทุกคน อันนี้จะมาเล่น map Demon Slayer Burning เช่นเคย อันนี้จะมาบอกว่า NPC ที่ใช้ Robux ในการทำงานต่างๆ อย่างตัวแรกนะเคยเห็นอยู่มันคนถามว่า เออเนี่ยทำอันเนี้ยทำการลบปานยังไงใช่ไหมอย่างแรกเลยนะ มันมีสองวิธีในการลบปานของคุณนะ อย่างแรกเลยก็คือไปที่เมนู ไปที่P เอ้ยไปที่ setting ข้างบนอะ set E S E T T อะกดไปเพื่อแล้วก็กด D A T A ไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะรีเซ็ตกลับไปเลเวล0ใหม่ แล้วก็วิธีต่อไปนะ วิธีที่สองวิธีเสีย Robux นะก็คือ ตรงนี้ครับ80 Robux เลย คนคุยกับคนนี้ทั้งหมด 80 โล คุณจะรีเซ็ตปานของคุณทันที 80 Robux ไม่ต้องเสียคุณจะไม่เสียอะไรเลย แล้วคุณก็จะรีเซ็ตปานทันที แล้วก็ตัวต่อไปก็คือไม่พูดกระตุกเลย มีคนเรียกบอลอะไรใช่ไหมเนี่ย คุยกับคนนี้ คนนี้จะเป็นคนที่แบบว่าสีดาบ อันเนี้ย อันนี้คือดาบผมมันเป็นไอ้นี่ ดาบเรามันเป็นไอ้ดาบโถส้วมสุไปฮะเอา500,000ไปสุ่มมา ดาบโถส้วม ไม้โถส้วม ก็แบบคนแบบว่า เอ้ยเนี่ยไม่อยากแบบเอ้ยได้ดาบสีเขียวแบบเอ้ยไม่อยากได้ดาบสีเขียวเลยอ่ะเออเอาน่ะมาคนนี้เลยเท่าไหร่อะดูก่อน ทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย25 Robux ใช่25 Robux เพื่อทำการเปลี่ยนสีดาบหนึ่งครั้งเสีย25 โล แล้วก็ต่อไปตัวต่อไปนะ ตัวที่สามก็คือคนนี้เลย ก็ซอสดาบต่างโลกนี่เอง คนนี้เขาจะให้คุณเสียสองอย่าง แบบว่าคุณแบบว่ามันมีสองอย่างในการสุ่มดาบแบบลายดาบพิเศษอะดาบต่างโลกอะดาบที่แบบอยู่จากอนิเมะอื่นอะแล้วก็อย่างแรกก็คือ ไม่ได้เขาจะคือถ้าเกิดคุณยังเป็นดาบนิจินธรรมดาอยู่ไหมดาบธรรมดาดาบนิจินปกติเลยอะคือคุณจะสามารถซื้อได้สองแบบนะก็คือคุณจะซื้อด้วยเงินในเยนในเกม หรือว่าจะซื้อด้วย Robux ถ้าเกิดคุณซื้อด้วยเงินในเกมมันจะใช้ทั้งหมด500,000แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะใช้แบบว่าแบบไม่อยากเสียเงินแบบว่าไม่รู้ไม่มีวิธีฟาร์มเงินแบบว่าเรียกว่าน้อย แต่ว่าอยากได้อะก็คือเสียเลย100 Robux กับคนนี้ เสียไปเลย100 Robux โคตรแพง แล้วก็ NPC ตัวที่สี่จะอยู่ในถ้ำอสูรสองตัวใช่ถ้ำอสูร NPC ที่อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันมีเพิ่มอีกหรือเปล่านะ อาจจะมีเพิ่มในอนาคต แต่ว่าตอนนี้ที่รู้ก็จะมีแค่เท่านี้จะมีแค่ที่รู้จะมีแค่ห้าตัวเท่านั้นนั่นนะตีเขาตีอะไรกันอะโอ้เวอร์เยอะนั่นอะไม่โอ้ปานตะวันปานตะวัน คือปานตะวัน ชัดเจน ชัดเจนสีแบบนั้น ไม่ใช่ปานเพลิงแน่ๆ สีแบบนั้น สีแดง สีแบบนั้นไม่ใช่ปราดเพลิง คุยกับนี่ ถ้าคุณเป็นอสูรแล้วคุณอยากกลับไปเป็นมนุษย์ คุยกับทามายุได้เลย 75 น่า 80 น่า 75 หรือ 80 Robux นี่แหละ มึงจะเข้ามากูทำไม เออ อสูรเปรต
ไม่ใช่ทำเป็นหลังคา
หยุดมากวนตู อสูร นอนไปซะ คุยกับทามายุประมาณ 70-80 Robux ถ้าคุณเป็นอสูรแล้วอยากกลับไปเป็นมนุษย์โดยที่แบบว่าไม่อยากแบบว่า reset ใหม่ คุยกับทามายุได้เลย 70-80 โล ไม่อยากหัวขาดใช่ไหม เออ ตัวนั้น ไอตัวนั้นอีก มันดีดิ ฮาร์ด ลงไป เออ ถ้ามาสูง อสูรโคตรเยอะเลย
ฉันจะมีการสร้างเป็นแบบว่าให้มันมี
ลงไป เอาละ คุยกับคนนี้เลย 75 Robux ถ้าคุณเป็นอสูรแล้วแบบว่าได้มนต์อสูรโลหิตที่แบบไม่ค่อยอยากได้ คุยกับคนนี้ละ 85 75 Robux คุยกับคนนี้เลย มึงก็กวนกูจังเลยอะ เออ คุยกับคนนี้เลย ตอน 75 Robux เท่าที่รู้ก็จะประมาณนี้แหละ มึงก็จะมากวนกูจังเลย อสูรทำอสูรปกติเนี่ย เออ เออ โอเค จบประมาณนี้แหละ